ผ้าวิสโคสคืออะไรอ่ะ พี่แอนดูสิลูกค้าถามมาว่าผ้าวิสโคสคืออะไรอ่ะ
ผ้าวิสโคสเนี่ยอดีตเนี่ยเขาก็เคยเป็นผ้า cotton นะแต่ว่าเขาถูกนวัตกรรมก็คือถูกตัดต่อพันธุกรรมเป็น process หนึ่งอะในการเอาเซลลูโลสออกทำให้ผ้านั้นน่ะเหนียวขึ้นมันเป็นผ้ากึ่งกึ่งธรรมชาติมันเคยเป็นธรรมชาติไงแต่ว่าเหมือนดัดแปลงพันธุกรรมอะให้มีความยืดหยุ่นสูงเวลาเราใช้อะมันคืนตัวพูดง่ายๆว่ามันไม่เสียทรงใช้ได้นานมันเหมือนกับถ้าเกิดเราไปซื้อเสื้อผ้าที่แบบไปซักผ้า สองสาม ครั้งแล้วมันเสียรูปไปแล้วกางเกงไม่เป็นทรงแล้วอย่างเงี้ยอันนั้นก็ไม่ใช่ผ้าวิสโคสไง
อืมโอเคสำหรับนัดเนี่ยการที่นัดเป็นคนเลือกผ้าเนาะนัดจะบอกเลยว่าผ้าวิสโคสเนี่ยคุณสมบัติของมันที่พิเศษแตกต่างจากผ้าอย่างอื่นก็คือเพราะว่าผ้าชนิดนี้ค่ะเป็นผ้าที่มีเส้นใยหนากว่าปกติแล้วเวลาลองสังเกตดิเราจะหยิบใส่กี่ครั้งอ่ะมันยังกระชับตัวกระชับสัดส่วนแม้จะซักกี่ครั้งก็ยังมีความเป็นทรงของมันอยู่
คือมันมีแรงมันมีแรงตึงมันสามารถพยุง
ใช่เพราะว่าผ้ามันมีความหนามีความเส้นใยที่แน่น
แล้วมันก็มันเหมือนมันรับน้ำหนักได้มันยืดหยุ่นสูงพูดง่ายๆมันเหนียว
ใช่
มันเหนียวแล้วเหมือนมันเด้งอ่ะ
แล้วทุกคนอ่ะอาจจะไม่รู้ว่าผ้าวิสโคสเนี่ยไม่ได้ผลิตที่เมืองไทย ส่วนมากเนี่ยค่ะแบรนด์ต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้ผ้าวิสโคสกันเพราะว่าด้วยคุณสมบัติของมันที่เป็นความพิเศษด้วยลักษณะการทอของเขาเนี่ยค่ะแบรนด์ดังระดับโลกเนี่ยเขาจะใช้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นัทเลือกผ้าวิสโคสมาเนี่ยเพราะว่าคุณสมบัติของมันที่ระบายความร้อนได้ดีและลูกค้าหลายคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนาแล้วจะใส่สบายหรือเปล่าพี่แอนรู้สึกยังไงเวลาใส่
ก็คือหนาแล้วก็ไม่ร้อนเหงื่อไม่ออกนะอันนี้เราก็อยู่กันกลางแจ้งธรรมดา
ใช่ ก็คือระบายความร้อนได้ดี
ระบายความร้อนคือไม่เหนอะหนะไม่เหมือนกับใส่กางเกงวอร์มหรือใส่ผ้าไนล่อนผ้าที่เป็นใยสังเคราะห์อะรู้สึกว่ามันไม่ระบายอากาศใช่ไหมคนที่เขาชอบใส่ผ้าธรรมชาติเช่นผ้าคอตตอนผ้าลินินอย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็คือมันเหมาะกับอากาศเมืองไทยผ้าไหมอย่างเงี้ยก็คือระบายความร้อนได้ดีระบายเหงื่อได้ดีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นผ้าวิสโคสก็บอกแล้วว่าอดีตมันเคยเป็นผ้าคอตตอนมันเคยเป็นธรรมชาติอยู่แล้วค่ะต่อให้ทอหนายังไงเนี่ยเพิ่มความตึบแล้วเนี่ยก็ไม่ร้อน
คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของผ้าวิสโคสก็คือว่าผ้าเนี่ยหลายคนพอได้สินค้าเราแล้วจะบอกว่าอุ้ยผ้าหนาใส่แล้วหนักไหมพี่แอนรู้สึกยังไงพอเวลาใส่แล้วรู้สึกหนักหรือเปล่า
ไม่รู้สึกหนักนะรู้สึกกระชับ
รู้สึกแบบเข้าไปกับตัวนะ
ใช่รู้สึกว่ารู้สึกว่าแนบตัวก็คือเพราะว่ามันเป็นทรงที่เราตั้งใจทำว่าให้ใส่แนบตัวเพื่อเราจะเอาไขมันส่วนเกินเก็บเข้าหาแกนลำตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยผ้ามันจะต้องมีความหนานิดนึงอยู่แล้วแล้วมันจะต้องมีแรงพอที่จะเอาไขมันส่วนเกินทุกอย่างที่มันส่วนเกินดึงกลับเข้าหาแกนลำตัวมันต้องหนาประมาณหนึ่งแต่ว่าหนาแล้วก็ไม่ร้อนอะใส่สบายคือยืดไม่มีแบบเจ็บเข่านะใส่แล้วก็คือ
เวลานัดใส่เนี่ย ใช่ อืม ใช่ ขยับตัวได้สบาย
ใช่ก็คือเข่าไม่มีรอยแล้วกัน
ไม่ได้อึดอัดเหมือนใส่กางเกงยีนใช่ไหม
ใช่ใช่
และจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งของผ้าวิสโคสอะค่ะนอกจากจะมีคุณสมบัติพิเศษแล้วก็ยังผลิตที่อิตาลีนะผ้าของเราเนี่ย
อืม ผ้าของเรานำเข้าจากอิตาลี
นำ นำเข้าจากอิตาลีทำไมนะถึงต้องนำเข้าจากอิตาลีรู้ไหมพี่แอน เพราะว่าการผลิตของเขาอะค่ะ ด้วยเส้นใยด้วย cotton ของเขาที่เป็นคุณสมบัติพิเศษเนี่ยโรงงานการผลิต sourcing เขาอยู่ที่นั่น เราเลยต้อง import มา import ผ้าเข้ามา แล้วก็กลับมาใช้โรงงานที่มืออาชีพ มันก็จะทำให้คุณสมบัติใช่คุณสมบัติของผ้าเนี่ยอยู่ครบ
Cutting แล้วก็ pattern อืมไม่งั้นมันตกหล่นไปเนอะ
พอ ใช
ผ้าดี
่
cutting ไม่ดี เย็บไม่ดี มันเสียของอ่ะ
ถูก เสียของแต่ถ้าผ้าดีคุณสมบัติดีมาจากอิตาลีแล้ว
อืม
และใช้โรงงานที่ดีมีคุณภาพ บอกเลยว่าผ้าวิสโคสเนี่ยสามารถใช้แล้วก็ใส่ได้ยาวนาน
ใช่ อย่างของพี่อันน่ะใช้มา สอง ปีแล้วนะ แต่ว่าทรงคือเหมือนเดิม เพราะว่าตอนแรก ๆ ก็คืออยากใส่เฉพาะวันสำคัญสำคัญ แต่ปรากฏว่าพอเราใส่ปุ๊บเนี่ย คนทักว่าดูดี เราก็อยากดูดีทุกวันอ่ะ เราก็ใส่ทุกอาทิตย์ซะเลย ผลปรากฏคือเราก็ดูดีทุกวัน แต่มันไม่เก่าเร็วไง อย่างถ้าเป็นของทั่วไปอย่างเงี้ย สักสองสามครั้งก็คือทรงเสียแล้ว อันนี้ก็คือทรงยังดีอยู่ เราสวยทุกวันดีกว่า แล้วมันก็สองปีแล้วอ่ะสองปีแล้วมันยังดีอยู่เลยซิปก็ยังไม่แตก ไม่มีอะไรหลุดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เวลาเลือกวัตถุดิบหรือว่าวัสดุในการมาทำกางเกงหรือเสื้อผ้าเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องเลือกก็คือเลือกจากคุณสมบัติแล้วก็เนื้อผ้าก่อนเพราะว่าถ้าเราเลือกจากเนื้อผ้าที่ดีใช้ได้นานเป็น
อืม
timeless แล้วเนี่ย
อืม
ลูกค้าเนี่ยต่อให้ซื้อราคาสูงหน่อย แต่เขาใช้ได้นาน
คุ้ม
คุ้มค่า และอยากจะแนะนำว่าผ้าวิสโคสเนี่ยไม่ว่าจะใส่หน้าร้อนแบบเมืองไทย หรือว่าหน้าหนาวแบบต่างประเทศแบบหนาวแบบเลขตัวเดียวอะค่ะหิมะตกหรือว่าใส่กับบูทอย่างเงี้ยก็คือใส่ได้ เพราะว่าผ้ามีคุณสมบัติพิเศษคืออากาศร้อนก็ระบายความร้อนได้ดี อากาศเย็นก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าตัวเรา
อืมหนาวมาก
ใช่หนาวมาก เป็นเหมือนอารมณ์แบบปรับสภาพได้ตามอากาศเลย เพราะว่าถ้าใส่หน้าหนาวก็เหมือนเหมือนเลกกิ้งก็คือไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้บางจังเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่ขึ้นเครื่องก็สบาย เพราะคุณสมบัติของผ้าเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำ activity หรือทำกิจกรรมอะไรก็สบายตัวไม่รู้สึกอึดอัดจะนั่งเครื่องบินหรือว่าจะเดินทางบ่อยๆ แต่ว่าต้องการลุคที่ดูเรียบหรูก็ยังใส่ได้ เพราะผ้าวิสโคส
อืมแล้วก็สบายด้วยไง
ใช่สบายตัวในทุกสถานการณ์
อืม นะ เราก็ตอบลูกค้าแล้วเนาะว่าผ้าวิสโคสคืออะไร แล้วมีคุณสมบัติอย่างไร